การทำรองเท้า kEEN อ่ะ นะเนี่ยรองเท้า kEEN การเปลี่ยนพื้นรองเท้า kEEN พวกเนี้ย เราหาพื้นของเขายากมากไอ้นี่เราเปลี่ยนพื้นใหม่เลยนะพอเราเปลี่ยนพื้นใหม่เสร็จเรามาเก็บงานทุกครั้งที่เราลงสีไม่ว่าเราจะพ่นหรือเราจะอะไรแต่เราต้องมีการเคลือบเพื่อไม่ให้สีมันหลุดเข้าใจปะเพื่อไม่ให้สีมันหลุด นี่เราเปลี่ยนพื้นเลยนะ ซึ่งรองเท้า kEEN พวกเนี้ยเปลี่ยนพื้นยากมาก นี่คือพื้นมันเละเลยปัญหามันคือตรงหัวนี่แหละ เนี่ยซึ่งรองเท้าพวกเนี้ยเราจะเปลี่ยนพื้นยากมาก พอเราเปลี่ยนเสร็จ เราเก็บงานเราต้อง เคลือบด้วยตัวเคลือบสีทุกครั้งนี่เอาให้เป็นความรู้นะให้เป็นความรู้เราต้องเคลือบด้วยตัวเคลือบสีทุกครั้งโอเคนะ รู้เรื่องพอเราเคลือบเสร็จสีมันก็จะแห้ง เป็นอย่างนี้ นี่คือความรู้การเปลี่ยนพื้นรองเท้า kEEN ดูเรื่องวัยรุ่น